สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านผมช่างนุโนนทองนะครับ คลิปนี้ก็มาชมการเปลี่ยนท่อข้าม ของ D-Max นะครับหรือว่าท่อ ID นั่นเองนะครับ ก็ไม่ยากนะครับในการเปลี่ยน ในการ ที่เปลี่ยนออกนะครับการรั่วซึมของมันนะครับตรงนี้ ก็เป็นการไขสกรูตรงนะครับ2ตัวนะครับที่ล็อกท่อข้ามไว้ แล้วก็จะเป็นเข็มขัด ล็อกหัวท้ายนะครับ นี่ครับเป็นสกรูหัวแฉกนะครับ ก็มี4จุดนะครับที่จะ ขันออก ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับที่ผมซื้อมาเปลี่ยน ก็ไม่ได้แพงนะครับแต่ถ้าเราไปเปลี่ยนร้านนี่จะแพง ผมซื้อมาในราคา 500-600 นะครับ เป็นท่อข้าม D-Max Isuzu D-Max ปี 2007-2008 นะครับ นี่ครับในการ ถอดออกก็มีสกรูล็อกนะครับ2ตัวเป็นสกรูเบอร์14นะครับแล้วก็สกรูหัวแฉก ล็อกเข็มขัด ด้านหัวด้านท้ายนะครับแล้วก็ ขันสกรูออกนะครับ คลายสกรูออกแล้วก็ถอดออกได้เลยนะครับ ซึ่ง ในการซ่อมบำรุงเบื้องต้นแบบนี้นะครับ ท่านเจ้าของรถ ที่สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ ก็ไม่ต้องไปเข้าร้านเข้าศูนย์ให้มันเปลืองค่าแรงช่างไปนะครับ ตัวนี้เราซื้อ อุปกรณ์มาเปลี่ยนเอง จะง่ายนี่ครับ มันจะฟิตหน่อยนะครับก่อนตานไอการถอดออก ก็ค่อยๆดึงออกนะครับ มันรั่วซึมแล้วก็มันจะเป็นผลของน้ำมันเครื่องนะครับที่มันเล็ดลอดออกมาได้นะครับดำๆนะครับที่ถอดออกมา เป็น ร่องรอยของน้ำมันเครื่อง รั่วซึมออกมาตามข้อต่อ ตามท่อไอดีตรงนี้นะครับบางครั้ง ตรงด้านหัวท่อไอดีมันจะแตกนะครับมันจะแตกแล้วก็รั่วซึมออกมา แล้วก็ต้องซื้อมาทำการเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนเองได้ครับ ง่ายๆ ก็เรียนรู้ไปพร้อมกันครับ หลังจากนั้นก็เช็ดครับเช็ดน้ำมันเครื่องที่มันเลอะ ทำความสะอาด ค่อยเอาตัวใหม่ เข้ามาสวมแทนนะครับ ครับท่อยางตัวนี้ก็ ปกตินะครับเป็น อะไรที่ติดมาพร้อมกับรถนะครับ แต่ว่าท่อข้ามนี่ผมเปลี่ยนไป ครั้งหนึ่งนะครับนี่ครั้งที่สองเพราะว่าครั้งนั้นมันจะเป็นการรั่วด้าน ตรงหัวใหญ่ๆนะครับตรงนี้ตรงลิ้น ไอดีตรงนี้ อะไรที่ซื้อมานะครับเขาจะไม่ได้แถมเข็มขัดรัดมาด้วยนะครับ เราก็ ใช้ของเก่านะครับ รัดเข้าไปถ้ามันยังไม่สึกก็ยังใช้ได้ก็ใช้ตัวเก่าไปนะครับ แต่ถ้า มันพังหรือว่ามันรัดไม่อยู่เราก็ต้องซื้อ มาใส่ใหม่นะครับแต่ตัวนี้มันยังใช้ตัวเดิมได้ครับ ผมก็ใช้ตัวเดิมไป นะครับ การเอาเข้าตัวใหม่เอาเข้าก็ ท่อไอดีเข้าไปตรงสายยางแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงลิ้นผีเสื้อครับตรงปีกผีเสื้อตรงนี้ พอยัดเข้าไปให้สุดนะครับ มันจะมีบ่าของมันอยู่ ก็ดันดันดันใช้ออกแรงหน่อยนะครับ เพราะว่า มันจะมีความฟิตอยู่นิดนึง เมื่อดันเข้าไปสุดแล้วก็ทำการ ขันสกรูนะครับนี่ครับต้องใช้แรงหน่อยนะครับ ก็ทำการขันสกรูล็อกตรงนี้ครับตรงกลาง ของท่อไอดี แล้วก็จะเป็นสกรูหัวแฉกด้านหัวด้านท้ายตรงเข็มขัดนะครับ ครับก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ทุกคนก็สามารถทำเองได้ ง่ายๆเลยครับ นี่ครับเปลี่ยนเสร็จก็ ประมาณนี้นะครับ แพงนะครับตัวนี้500-600ครับ แต่ถ้าไปเปลี่ยนที่ร้านเนี่ยอย่างน้อยๆต้องเกือบ2,000นะครับ เพราะว่าเขาต้องบวกค่าแรงค่า อะไรเข้าไปนะครับ ก็จบนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ